สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันนะครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 มาชมรายการแรกกันเลยนะครับพี่ อันนี้เป็นกระตุดนะพี่ อันนี้เหมือนพอกข้างเลยนะพี่ เก่าๆเลยนะพี่ ดูนะพี่ เก่าๆเลยนะครับ ดูนะพี่ เก่ามากเลยนะครับพี่ เขาเรียกว่าตะกรุดพอกข้างนะพี่ แต่ไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่ เอาไป 1,000 บาทพี่ ต่อรองได้นะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ ออกวัดบางขุนพรหมพี่ แต่กุเมื่อปี 2500 นะครับพี่ ดูนะครับ เนื้อสุดยอดเก่าเลยนะพี่ มันมากเลยนะครับพี่ พอดีผมไปเจอแหล่งนะพี่ เขาจะเลี่ยมไว้แบบนี้เลยนะพี่ เขาบอกกลัวแตกนะครับพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ นี่รายการต่อมานะครับพี่ อันนี้เป็นสมเด็จพิมพ์ น่าจะเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่ อันนี้พิมพ์เจดีนะพี่ ออกวัดระฆังนะครับพี่ ดูนะครับ มีคราบแต่ไม่รู้เป็นคราบอะไรนะพี่ วัดระฆังนะพี่ พิมพ์ลึกๆคมๆเลยนะครับ ดูเม็ดแร่ทั่วองค์เลยนะพี่ นี่ครับพี่ เอาไป 1,000 เท่ากันนะครับพี่ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลยนะครับพี่ เกศทะลุซุ้มนะครับพี่ ดูเนื้อพี่ แตกลายงาเลยนะครับ นี่เป็นพิมพ์ใหญ่เลยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทเท่ากันนะพี่ สมเด็จวันนี้ผมคิดว่าองค์ละพันนะพี่ ดูนะพี่ รายการต้องมานะครับ องค์นี้เป็นสมเด็จลงรักปิดทองนะพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ วัดระฆังนะพี่ ดูพี่เก่าๆรักแห้งๆเลยนะพี่ ดูนะครับ เกศทะลุซุ้มด้วยนะพี่ เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ แต่องค์นี้สภาพจะผ่านใช้งานมาบ้างนะพี่ หรือเขาเก็บนะพี่ เก็บมาแบบไม่ได้มีอะไรพันอะไรเงี้ยพี่ ไม่มีถุงอะไรใส่นะครับพี่ แต่ก็ยังสวยนะพี่ สวยเดิมเลยนะพี่ เอาไป 1,000 นะครับพี่ อันนี้มีเขาเรียกว่าผงตะไบหรือผงทองอะไรนะพี่ ดูนะครับพี่ เอาไป 1,000 บาทเท่ากันนะพี่ พิมพ์ใหญ่นะพี่วัดระฆังนะพี่ ดูนะครับพี่ ผงทองเยอะมากเลยนะพี่เอาไปเท่ากันนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเกศชัยโยนะพี่ พิมพ์6ชั้นนะพี่ ดูนะครับ พิมพ์สวยคมลึกเลยนะครับพี่ เอาไป 1,000 เท่ากันนะครับพี่ ดูแลชอบทักมาได้เลยนะครับพี่ พี่ชอบองค์ไหนทักมาเลยนะครับพี่อันนี้เขาเรียกพิมพ์อะไรพี่ฐานแซมไหมพี่ อันนี้ผมจำชื่อพิมพ์ไม่ได้นะพี่ดูนะพี่ เป็นบางหุ่นพรมนะพี่ มีหลายพิมพ์นะพี่น่าจะมีประมาณ11พิมพ์นะครับพี่ เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นอาจารย์ควันรุ่น9นะพี่เนื้อทองแดงนะพี่ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ ทองแดงก็ไล่ทองสวยมากเลยนะครับพี่ เอาไป 1,200 บาทนะพี่ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นเนื้อนวะนะพี่ ปี19พี่รุ่นสร้างบารมีนะครับพี่ ดูนะพี่ ตอกโค้ดนะพี่ มีจานด้วยนะพี่ เหรียญนี้มีจานด้วยนะพี่ สวยๆเลยนะพี่ เป็นเนื้อนวะนะพี่เอาไป 1,400 บาทนะพี่ต่อรองได้นะครับ รายการต่อมานะครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับพี่ เนื้อปากก้านะพี่สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ดูนะครับพี่ หัวแหวนมีเนื้อเกินนะพี่ขอบเหรียญนะพี่ดูนะครับ สวยคมเลยนะพี่ดูนะพี่จีวรเป็นกีบเลยนะพี่ เหรียญนั้นหนาเลยนะพี่ดูนะครับพี่ เอาไป 1,400 บาทนะพี่ต่อรองได้นะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญนโมตาบอดปี15นะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ เหรียญรุ่นนี้จะเส้นขนแมววิ่งเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ด้านหลังนะพี่ ปี15นะพี่ สวยเดิมเลยนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเหรียญทองฝาบาทนะพี่อันนี้เอาไป1,100 บาทพอนะครับพี่ นี่พี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ ตัวตัดตัวเดียวกันนะพี่ ด้านหลังนะครับ เอาไป 1,100 บาทนะพี่ชอบต่อรองมาได้เลยนะครับ รายการต่อมานะครับพี่ นี่ครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่เหรียญมหาลาภนะพี่ พี่เนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่องค์นี้เป็นผิวไฟนะครับพี่ พี่หลังเป็นวงเดือนนะพี่ เหมือนวงเดือนนะพี่ล้อมรอบนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ ต่อรองได้ทุกองค์นะครับพี่ อันนี้เป็นเหรียญ รุ่นพระพิจิตรนะพี่ รุ่น101 ปีนะพี่ หลวงพ่อเงินนะพี่ดูนะครับพี่ อันนี้เป็นพระใหม่หน่อยนะพี่แต่แท้ดูง่ายเลยนะพี่ เผื่อพี่ท่านใดชอบทักมาได้เลยนะพี่ต่อโค้ด หน้าหลังนะพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองหน้ากากนะพี่ เลข1488นะพี่ เป็นหน้ากากเงินแท้นะพี่ นี่พี่เป็นหน้ากากเงินแท้นะครับพี่ เอาไป 1,200 บาทนะพี่ต่อรองได้นะพี่ เป็นหน้ากากเงินแท้เลยนะพี่ สวยมากพร้อมกล่องนะพี่มีกล่องเดิมด้วยนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะจัมโบ้1นะพี่ อันนี้เป็นเนื้อว่านครับพี่ ฝังตะกรุดด้วยนะพี่ดูงี้นะครับพี่ สวยๆน้ำเดิมดูนิ้วนะพี่ มีคราบแป้งเกาะนะพี่เลยดู ขาวๆนิดๆนะพี่ดูนะครับพี่นิ้วเรียวยาวเลยนะพี่ ดูขอบด้านหลังนะพี่ความปิ้นของขอบนะพี่ดูนะครับ นี่พี่ตัวหนังสือคมชัดเจนเลยนะพี่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะพี่สวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นจัมโบ้2นะพี่ดูนะครับพี่ ดูนะครับพี่ นี่เป็นคราบแป้งนะพี่ ถ้าปัดจะสวยเลยนะพี่นิ้วจะเรียว อ้วนกลมเลยนะพี่ ฝังกระตุดเลยนะพี่ดูนะครับพี่ ด้านหลังนะพี่ดูครับ วัดประดู่ชิมพีหลวงปู่โตนะพี่จัมโบ้2นะครับ เอาไปองค์ละ1,200นะพี่ เอาไปองค์ละ1,200 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็น ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะพี่ดูนะครับพี่ มี2ด้านนะพี่องค์นี้ ดูนะพี่ องค์นี้จะเป็น2ด้านนะพี่เนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะพี่ ปี17นะครับพี่ เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ รายการออกมานะพี่ อันนี้เป็น ของ <coughs> วัดทวดนะพี่ปี05นะพี่ดูนะครับ ตอกชอชิงนะพี่เขาจะมีเขียนว่าเฉลิมพลนะครับพี่ เป็นเนื้อนวะนะครับพี่ ผมดูออกเป็นเนื้อนวะนะพี่ แล้วก็มีตอกตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้รอยเขาจับตอกนะพี่ดูนะครับ เขามาตอกที่หลังครับพี่ไม่ใช่มาจากบล็อกนะครับ เอาไป 1,300 บาทพอนะพี่ เอาไปเนื้อว่านนะพี่ อันนี้น่าจะพ.ศ. 2497หรือเปล่านะพี่ประมาณนี้นะครับพี่ หากจำไม่ผิดนะพี่ดูนะครับพี่ เก่ามากเลยนะพี่เนื้อว่านตรงนี้ ด้านล่างมีอุดผงนะพี่ดูนะครับพี่ อันนี้เอาไป 1,000 บาทนะพี่ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะพี่รุ่นแรกเลยนะครับพี่ อันนี้เป็น รูปหล่อหน้าลิงนะพี่หลวงพ่อกลวยรุ่นแรกนะพี่ดูนะครับ เนื้อทองเหลืองนะพี่ เอาไป 1,000 บาทเท่ากันนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ อันนี้เป็นปิดตาหูกระต่ายนะพี่ดูนะพี่ สวยๆเลยนะพี่ พี่มีจานด้วยนะครับพี่ รายการนี้เอาไป 1,200 บาทนะพี่ รายการต่อมานี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะพี่ ไม่ทราบว่าปีใดนะพี่ปี17หรือเปล่าไม่รู้นะพี่ดูนะครับพี่ หลวงปู่ทิมนะพี่วัดละหารไร่ระยองนะพี่ สวยเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ไม่ทราบปีเหมือนกันนะพี่ มีตอดโค้ดด้านหลังด้วยนะพี่ดูนะครับ รายการนี้เอาไป 1,000 บาทพอนะพี่ไม่ทราบปีนะพี่แต่สวยเลยนะครับพี่ดูนะครับ สวยมากเลยนะพี่ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อปานนะพี่ ขี่ไก่หางพวงนะพี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับดูนะครับ อันนี้เอาไป 1,000 บาทนะพี่ เก่าๆเลยนะพี่สวยๆเลยนะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นหลวงพ่อเอี่ยมยัน5นะพี่ดูนะพี่ปี2469นะพี่ ดูนะครับพี่ หน้าตาแจ่มชัดนะพี่ ด้านหลังนะครับพี่เป็นเนื้อทองแดงก็ไหลทองเดิมๆเลยนะพี่ เดิมๆเลยนะพี่ เป็น เดิมๆเลยนะพี่เอาไป 1,200 บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อสว่างนะพี่ดูนะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยปี10นะครับพี่ เหรียญปลอดภัยนะพี่ นี่พี่ สวยๆเลยนะครับ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่เอาไป 1,000 บาทนะพี่ หลวงพ่อสว่างนะพี่วัดทับพุทรานะครับพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่เนื้อทองแดงเก่าๆเลยนะพี่ดูนะครับพ.ศ. 2469นะพี่ นะพี่ เนื้อเก่าๆเลยนะพี่เอาไป 1,200 บาทนะพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลังหนุมานนะพี่ปี21นะครับพี่ สวยๆน้ำเดิมเลยนะพี่ดูนะครับ ปี21หลังหนุมานนะพี่ ด้านหน้านะพี่ ดูพี่มีจุดๆขีดนะพี่แล้วมีขีดเหมือนเข็มฉีดยานะพี่ อันนี้เหมือนโดนอะไรมาถลอกนะพี่ดูนะครับพี่ จะยุบๆหน่อยๆนะพี่ รายการนี้เอาไป 1,000 บอนะพี่จะมีรอยยุบๆตรงนี้หน่อยๆนะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นเนื้อบักก้านะพี่ปี21นะพี่ หลังหนุมานเช่นเดียวกันนะพี่ดูนะพี่ อันนี้เม็ดโผดแล้วก็เหมือนเข็มฉีดยาที่ไหล่หลวงพ่อนะพี่แล้วก็มีเส้นๆนะพี่ดูนะครับ เส้นๆนะพี่ ตรงไหล่หลวงพ่อนะพี่ รายการนี้เอาไป 1,200 บาทนะพี่ เอาไป 1,200 บาทนะครับพี่รายการต่อมานะพี่จะสุดท้ายแล้วครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นใบโพเล็กนะพี่หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ดูนะครับพี่ เลี่ยมกรอบพร้อมใช้เลยนะพี่ เอาไป 1,200 บาทพี่ต่อรองได้ทุกรายการนะพี่ดูชอบอันไหนทักมาเลยนะครับ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อดิ่งนะพี่ หลวงพ่อดิ่งนะพี่ นี่พี่ สวยๆเลยนะพี่ พระครูพิบูลนะพี่ ชื่อเต็มๆนะพี่ นี่พี่ เป็นขอบกระบอกนะครับพี่ เนื้อทองแดงก็ไหลทองพี่ปี2481นะพี่ ขอบหนาๆเลยนะพี่เหรียญหนาๆเลยนะพี่เอาไป 1,200 นะพี่ แต่องค์จริงจะไม่แวบๆอย่างนี้นะพี่เป็นที่ไฟผมนะครับพี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อกันยันสี่นะพี่ดูนะพี่ องค์นี้หลุดจองมานะครับพี่ นี่พี่ด้านหลังเป็นยันสี่นะครับพ.ศ. 2467นะพี่ ถ้ายัน5จะออก69นะพี่ อันนี้ 1,200นะพี่ รายการต่อมาเป็นหลวงพ่อแดงนะพี่วัดเขาบันไดอิฐนะพี่ เป็นรุ่นแรกเลยนะพี่ปี03นะพี่ดูนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ มีขนที่บ่านะพี่แล้วก็ที่ศีรษะท่านแล้วก็ที่หูนะพี่ ด้านหลังนะครับพี่ เอา 1,200 บาทนะพี่ปี03รุ่นแรกนะครับ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เขียนว่าหลวงพ่อขันปี2480นะพี่ นี่พี่ สวยๆเลยนะครับพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่สภาพใช้หน่อยนะพี่เก่าๆเลยนะพี่ รายการต่อมานะครับ อันนี้เป็นปิดตานะพี่ น่าจะเป็นทางหลวงปู่เอี่ยมไหมพี่ดูนะครับยันยุ่งนะพี่เก่าๆเลยนะครับ เป็นปิดตายันยุ่งเก่าๆเลยพี่เอาไป 1,200 บาทนะพี่ต่อรองได้นะพี่ชอบองค์ไหนทักมาเลยนะพี่ องค์นี้เป็นหลวงพ่อทับนะพี่ปิดตายันยุ่งนะพี่ อันนี้เป็นของหลวงพ่อทับนะพี่ เอาไปเท่ากันนะพี่ 1,200นะพี่อันนี้เป็น หนุมานแกะนะพี่เป็นไม้แกะเก่ามากเลยนะพี่ดูนะครับ เก่ามากเลยนะพี่ดูนะพี่ ไม่เก่าไม่ใช่แน่นะพี่สภาพขนาดนี้นะพี่ แกะได้สวยมากเลยพี่ไม่ทราบที่นะพี่ไม่ทราบหลวงพ่อเอาไป 1,000 นะพี่ต่อรองได้นะพี่ พี่ท่านไหนชอบแล้วรีบทักมาเลยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี 10นะพี่น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะพี่ ต่อโค้ดด้วยนะพี่ดูนะพี่ เส้นแตกนี่ดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงก็ไหลทองนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ เลข0จะมีขีดข้างในนะพี่เห็นไหมครับ เอาไป 1,200 นะพี่ต่อรองได้นะครับ คุยเรื่องราคามาคุยกันได้นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะพี่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะพี่วัดประดู่ฉิมพีนะพี่ กล่องเก่าๆเลยพี่ปี น่าจะปี22นะพี่ดูนะครับพี่ปี22นะครับพี่เป็นเนื้อนวะนะพี่ อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับพี่ดูนะครับพี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่เป็นล้อแม็กนะพี่ นี่ตอกต่อเต้านะพี่ดูครับ พี่ สวยๆเดิมๆนะพี่ตรงนี้มีขอบเหรียญมีนะพี่ตอกโค้ดนะครับพี่ เอาไป 1,300 บาทนะพี่ ต่อรองได้นะพี่ พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับ นี่พี่กล่องเดิมเลยนะพี่ ปี22นะพี่ รายการต่อมานะพี่อันนี้เป็นปิดตาหลังแบบนะพี่ ดูนะพี่ เดิมๆเลยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่หลวงพ่อแก้วพี่ปิดตาหลังแบบนะครับพี่ อันนี้เป็นจอบโบราณนะพี่จอบโบราณนะพี่ หลวงพ่อเงินนะพี่ทันหลวงปู่ปลุกเสกนะพี่ดู ครับพี่ ภาพใช้มาสึกหน่อยๆนะพี่ อันนี้รอยเชื่อมนะพี่เขาเรียกว่าเชื่อมปิงนะพี่ สภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่เอาไป 1,000 นะพี่ ชอบต่อรองมาเลยนะครับ อันนี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินปี15พี่ดูนะพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูนะพี่ เส้นขนแมวตามหน้าอกนะพี่ซอกแขนนะครับพี่ เป็นจอบเล็กปี15นะครับพี่ เอาไป 1,200 พี่ต่อรองได้นะครับ รายการต่อมานะพี่อันนี้ก็เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะพี่ปี15นะพี่ดูนะครับพี่ ที่รอลิงมีเส้นขนแมววิ่งเลยนะครับ นี่ สวยๆเลยนะพี่ ปี15นะพี่เอาไป 1,200 นะพี่สวยกิ๊บเลยนะครับพี่ 1,200 บาทนะครับพี่ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่ดูนะพี่ รายการนี้เอาไป 1,200 บาทนะครับดูนะครับพี่ สี่ชายนะพี่ดูนะครับ นะพี่ แก้มตอบกรามใหญ่นะพี่ พิมพ์ขี้ตานะพี่ เป็นก้นหยอดตูดนะพี่ นี่พี่ ก้นหยอดนะพี่ องค์นี้จะไม่ค่อยเดือดนะพี่ บางองค์จะเดือดเป็นรอยเดือดเลยนะพี่เอาไป 1,000 พอนะพี่เอาไป 1,000 นะพี่ อันนี้เป็นปิดตาพี่เนื้อแร่บางไผ่นะพี่ ดูนะครับพี่เป็นแร่บางไผ่พี่จะเป็นแวบๆๆนะพี่ เอาไป 1,000 นะพี่ อันนี้ผมไม่ทราบพิมพ์นะพี่เป็นของหลวงพ่อทานะพี่ หลวงพ่อทับขอโทษทีพี่หลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่ ดูนะพี่ เป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่ไม่ทราบพิมพ์นะพี่มีจานด้านหลังด้วยนะพี่ เอาไป 1,000 บาทนะพี่ไม่ทราบพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นปิดตาพี่หลวงพ่อ ทับนะพี่เหมือนกันนะพี่นี่พี่มีจานนะพี่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ มีห่วงนะพี่ นี่พี่มีจานด้านหลังนะพี่ เอาไป 1,200 นะพี่ต่อรองได้นะครับ รายการต่อมาพี่อันนี้เป็นปิดตา ตุ๊กตาใหญ่นะพี่ตุ๊กตาใหญ่นะพี่ดูมีเกศาหลวงพ่อนะพี่หรือว่าเส้นผมนะพี่ เส้นผมหลวงพ่อเต็มเลยนะพี่ นี่พี่ฝังตะกรุดด้วยนะพี่ รายการนี้เอาไป 1,200 นะพี่ เอาไป 1,200 นะพี่ รายการต่อมานะพี่ อันนี้เป็นเหรียญอวกาศนะพี่หลวงพ่อธรรมจักรนะพี่ สวยๆเลยนะพี่ดูนะพี่ เป็นรุ่นแรกเลยพี่เป็นพระธรรมจักรนะพี่ ดูนะพี่ด้านหลังนะครับเหรียญธรรมจักร รุ่นแรกเลยนะพี่เนื้อปากก้านะพี่เอาไป 1,200 นะพี่ ต่อรองได้ทุกรายการนะพี่อันนี้เป็นล็อกเก็ตนะพี่หลังสิ่งนะพี่นี่พี่ เป็นกระดาษหนังไก่นะพี่เอาไป 900 นะพี่ รายการต่อมานะพี่รายการนี้ก็ไป 900 นะพี่อันนี้หลังมีมดแล้วมีผ้ายันนะพี่ 900 นะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่นะพี่เก่ามากเลยนะพี่อันนี้เอาไป600พี่พอพี่600พอพี่ อันนี้เขาเรียกแม่ชีบุญเรือนพี่เป็นล็อกเก็ตนะพี่ ไม่ทราบว่าใช่หรือเปล่านะพี่ รายการนี้เอาไป800 บาทนะพี่ ต่อรองได้ทุกรายการนะพี่ อันนี้เป็นแหวกม่านอกใหญ่นะพี่ปี15นะครับพี่ ดูนะพี่สวยๆน้ำเดิมเลยนะครับ สวยๆเลยพี่เอาไป 1,000 บาทนะครับพี่ รายการมาเป็นโพ9ใบนะครับพี่ หลังพระแม่ธรณีนะพี่เอาไป 1,000 บาทนะพี่เป็นเนื้อผงน้ำมันนะพี่ รายการต่อมาเป็นโพ9ใบเนื้อออกสีดำนะพี่ปีปิดทองนะพี่หลังพระแม่ธรณีนะพี่ รายการนี้ก็ไป 1,000 บาทนะครับพี่ วันนี้ หมดแล้วนะพี่ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพี่ท่านใดสนใจโทรมาเลยนะครับ 092-834-2835 หรือทัก ID line 092-834-2835 วันนี้สวัสดีครับ